บรรยากาศของการเดินทางเมื่อนี้นะครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายนนะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆของวันอาทิตย์ที่ 24 เนาะครับมื้อนี้ครับ ก็จะเป็นวันหยุดเนาะครับมื้อนี้ครับ ครับสำหรับนี้ก็จะพาพี่น้องครับมาเที่ยวชมบรรยากาศแถวอำเภอสามโคกเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระนำนะครับ แล้วก็มาเที่ยวชมบรรยากาศ วัด เจดีย์ทองนะครับ ก็จะเป็นวัดที่ เป็นชาวรามัญครับที่ได้อพยพมาจากเมืองพม่านะครับ หรือจากเมืองเมาะตะมะครับที่ ได้มาอาศัยอยู่ในอำเภอสามโคกครับตั้งแต่สมัย พระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็ได้สร้างวัดที่นี่ครับโดยพญารามนะครับ ราชบุตรเคยของพญาเจ๋งนะครับนะของ การสร้างวัดในสมัยนั้นนะครับ ครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องครับมาเที่ยวชมบรรยากาศภายในวัดครับ บริเวณวัดก็จะติดกับแม่น้ำเนาะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับแม่น้ำครับมื้อนี้ครับบรรยากาศก็ เงียบสงบดีครับลมเย็นครับมื้อนี้นะครับ ฝนฟ้าก็ครึ้มๆเนาะครับ ว่าฝนสิตกอีกเนาะมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องครับมาเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณข้างๆวัดเนาะครับ
ครับก็
นี่ก็
มาเดินเที่ยวชมภายในบริเวณวัดครับมาฮอดวัดแล้ว ครับ ก็จะเป็นวัด เจดีย์ทองนะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์ทองนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของวัด ครับ ที่สร้างมา หลายร้อยปีครับ โดยชาว รามัญครับที่ได้อพยพมาจากเมือง เมาะตะมะครับของประเทศพม่านะครับ ที่มาอาศัยอยู่ภายในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเนาะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศบริเวณวัดเจดีย์ทองนะครับ ครับตอนนี้ก็จะพาพี่น้องครับมากราบไหว้พระครับภายใน วิหารตำหนัก ทรงมายานะครับ ศิลปะการสร้างสมัย ชาวรามัญนะครับ คล้ายๆกับเรือนไทยนะครับ สร้างแบบศิลปะของชาวรามัญครับ ตอนนี้ก็มากราบไหว้พระ แล้วก็ถวาย สังฆทานก่อนเนาะครับพี่น้อง
พลัง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตภวันตุสาพมังพลัง ราคา อยู่ข้าง กินง่าย ใครไม่อยู่โรงงานนี่ไม่รู้อยู่มันอยู่18 ปี
ครับ
ยาวๆอยู่มากๆอยู่นานๆนะเดี๋ยวนี้ ถึงงานเดือนมันก็ตายตัวเดี๋ยวไม่ได้แค่ละอยู่พอแล้ว
อืม ครับ
ทำงานตี 1 ตี 2เลิกก็ 3-4 ทุ่มแล้วตี 1 ตี 2ไปรับเวรอยู่อย่างนั้น มันบอกว่าช้า
ครับ
ครับหลังจากที่ กราบพระไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาเที่ยวชมครับบรรยากาศอยู่ภายในพระวิหาร หลวงพ่อขาวนะครับ ภายในพระวิหารก็ สร้างวิหารได้สวยงดงามนะครับ ศิลปะการสร้างแบบชาว รามัญนะครับ ครับที่เห็นก็จะเป็น รูปปั้นประดิษฐานของหลวงพ่อขาวนะครับ
ครับ
ศิลปะการสร้างแบบชาวรามัญนะครับ
ครับ
ครับด้านข้างๆนี่ก็จะเป็นประวัติของ
ครับนี่ก็มา
วัดนะครับ แล้วก็ของหลวงพ่อขาวนะครับ
ไหว้พระเสร็จแล้วครับนี่ก็ มาเบิ่งประวัติของ
ครับสำหรับวัดเจดีย์ทองครับก็อยู่ที่
เขา สถานภายในพระวิหาร
ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ ทางเส้นทางที่จะไปทาง
สังฆทาน เสร็จแล้วนะครับ
อำเภอบางใหญ่นะครับ แล้วก็อำเภอบางบัวทองครับเส้น
จะเป็น
วงแหวนตะวันตกนะครับ
ปั้นของหลวงพ่อขาวครับ
แล้วก็ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ชิดซ้ายนะครับ ครับตอนนี้ก็พาพี่น้องครับเดินเที่ยวชมครับ บริเวณ วิหารของ หลวงพ่อขาวนะครับ นี่ก็จะเป็น ทรงเรือนไทยนะครับ ภายในวัดเจดีย์ทองครับ ก็จะมีตู้โชว์ครับ สะสมสิ่งของของเก่านะครับ ไว้ให้คนรุ่นหลังไว้รับชมนะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศภายในวัดวันนี้เนาะครับที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวเที่ยวชมแล้วก็ไหว้พระขอพรนำครับมื้อนี้ครับ
สร้างพระวิหารครับ นี่ก็จะเป็นวัด ชาวมอญครับที่ว่าอพยพมาจาก เมืองเมาะตะมะครับ ที่มาอาศัยอยู่ในอำเภอสามโคกนะครับ
ครับที่เห็นนี่ก็จะเป็นรูปภาพของอดีตท่านเจ้าวาดครับที่มรณภาพไปแล้วนะครับ
ก็จะเป็นรูปภาพของอดีตท่านเจ้าวาด
ครับสำหรับท่านพี่น้องท่านผู้ชมครับที่จะเดินทางมาครับช่วงวันหยุดนะครับ
อยู่ภายในวัดนะ
ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชมแล้วก็ไหว้พระครับ วัดก็อยู่แถวตำบลคลองควายนะครับ อยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็จะเลยวัดโบสถ์มาจักหน่อยนะครับ ถนนหนทางก็วิ่งจากเส้น วงแหวน ตะวันตกนะครับ เส้นทางที่จะไปทางอำเภอบางใหญ่อำเภอบางบัวทองนะครับ ที่ ข้ามสะพาน แม่น้ำเจ้าพระยามาจากหน่อยครับ ก็เลี้ยว ชิดซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ขับมาจากหน่อยก็จะเห็น ป้ายบอกทางที่จะไปทางวัดโบสถ์แล้วก็จะเลยวัดโบสถ์มาจากหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 3-4 กิโลครับ สามารถเดินทางมาเที่ยวชมครับ บริเวณวัดก็ร่มรื่นเงียบสงบดีนะครับพี่น้อง ก็สามารถมาเที่ยวชมแล้วก็เก็บภาพถ่ายบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศวิวสวยๆนะครับพี่น้อง ครับหลังจากที่ได้พาพี่น้องท่านผู้ชมครับได้มาเที่ยวชมแล้วก็ไหว้พระครับอยู่ที่ วัดเจดีย์ทองครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับชมคลิปครั้งต่อไปนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ wan khukhan ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ